ราคาจำหน่ายของเจ้า backpack หรือเป้ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วจากร้าน Ari Outdoor นะครับ 3,700 3,800 3,900 ผมจำไม่ได้นะ แต่ไม่ถึง 4,000 นะครับ นี่คือ Gregory Hardcore นะครับ เป็น EDC Pack หรือเป็นเป้สำหรับใช้งานในวันวันหนึ่งนะครับ เป็น Day Trip เนาะ Day Pack ซึ่งความจุของเขาจะอยู่ที่ 12 ลิตรนะครับ เป็นวัสดุ Cordura Nylon นะครับตัวสีดำแล้วก็สีอื่นๆเนี่ยจะเป็น Cordura 1000D นะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นลาย Desert 3 Color นะครับจะเป็น 500D ก็จะเป็นวัสดุที่บางแล้วก็เบากว่านะครับ ตัวนี้ที่มารีวิวเป็นสี Coyote Brown หรือสีน้ำตาล Coyote นะครับ ส่วนดีไซน์นะครับในซีรีส์ของ Gregory เองจริงๆจะเป็นแพ็คหรือเป็นเป้ที่ออกแบบสำหรับนักเดินทางนะครับ backpacker รวมถึงนักผจญภัยทั้งหลาย จะเป็นเป้เดินป่าอะไรแบบนี้นะครับ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายเวอร์ชันด้วยกัน แต่ในซีรีส์ที่นำมารีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่เรียกว่า Spear Series จะมีความแตกต่างจาก backpack ปกติของ Gregory เอง โดยที่ Spear Series เนี่ยเขาจะมีดีไซน์แล้วก็วัสดุรวมถึงวัตถุประสงค์ในการออกแบบเนี่ยเน้นหนักไปทางใช้งานด้านยุทธวิธีกึ่งกึ่งเป็น EDC แล้วก็ใช้งานประมาณว่าหนักหน่วงกว่าเป้ backpack ทั่วไป วัสดุที่ใช้ผลิตก็จะมีความหนาแล้วก็ทนทานมากกว่านะครับ 3,000 กว่าบาทกับเป้ขนาด 12 ลิตร ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวเป้ก็จะมีลักษณะเป็นทรงเหมือนแคปซูลยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งคนที่ตัวโตๆเนี่ยรุ่นพี่ผมท่านหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเป้ตัวนี้เพราะว่าเขาตัวสูงนะครับสะพายเป้เล็กๆแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเห็บหมาเกาะอยู่บนหลัง เขาพูดกับผมแบบนั้นนะก็คือไม่เข้ากับพี่เขานะ แต่เขาบอกว่าคนตัวเล็กๆ หรือตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยสะพายเป้แบบนี้ แล้วมันน่าจะเหมาะมากกว่าประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นความชอบส่วนตัว แต่เรื่องวัสดุเนี่ย cordura nylon เนี่ยเป็นวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานมากนะครับ เพราะว่าตัว Cordura เองเนี่ยเขาออกแบบมาใช้งานด้านยุทธวิธีทำกระเป๋าใส่ปืนนะครับทำเสื้อเกราะทำซองปืนทำอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความทนทานต่อการเสียดสีสูงมากเลยนะครับ โดยสีพื้นฐานของรุ่นนี้คือสีดำนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบสีดำเพราะว่าเวลามันเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรมันเห็นชัด ตัวนี้ก็เลยมาเป็นสีน้ำตาล Coyote หรือ Coyote Brown นะครับผม เรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับ ฝั่งด้านหน้าที่เห็นนี้นะครับก็จะมี MOLLE webbing หรือว่าเป็นช่องสำหรับเสียบ MOLLE gear นะครับ เป็นช่องประมาณ 4 แถวนะครับ 4 แถวแล้วก็จะมีอยู่ 2 แถบด้วยกัน สามารถจะติดตั้ง แท่งเรืองแสงนะครับ เป็น chem light นะครับ เสียบเข้าไปหรือว่าจะเหน็บปากกาจะสามารถติด torch ด้านหน้าได้ด้วย ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านบนจะมี patch นะครับ เป็น patch ยี่ห้อ Gregory ก็จะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวเป็นรูปภูเขา 2 อันซ้อนกันนะครับ แล้วก็จะมีชื่อยี่ห้อ Gregory บริเวณด้านหน้านะครับ เราจะเห็นว่ามี zip pull นะครับ zipper pull ซึ่ง ดึงนะครับ เปิดแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถจะเปิดให้ใช้งานข้างในได้นะครับ โดยข้างในเนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นฝาเปิดนะครับ ประมาณ เกือบจะครึ่งหนึ่งของตัวกระเป๋านะครับ แล้วก็ เวลาอ้าออกมาข้างในเนี่ยจะมองเห็นนะครับว่า ผ้าหรือวัสดุด้านในเนี่ยเขาจะมีการบุ นะครับ หรือว่าเป็นการเคลือบสารป้องกันน้ำดูไว้ด้วยนะครับ ก็คือกันฝนได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าฝนตกหนักๆก็กันไม่ได้ เพราะว่าตัวซิปเองเนี่ยเป็นซิปธรรมดานะครับ เป็น YKK ธรรมดา ข้างในนี้เราจะเห็นนะครับว่ามี tag อยู่ ซึ่ง tag นี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับ เป็น ย่อตัวย่อของคำว่า SPEAR Spear ที่แปลว่าหอกนะครับ จะย่อมาจาก Special Operation Force Personal Equipment Advanced Requirement นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนเป็น เสือหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เสือดำหรือว่าเป็น Tasmanian Tiger หรืออะไรเราเป็นรูปหอกแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ เป็นกึ่งกึ่ง military spec นะครับ คือใช้วัสดุแบบที่กองทัพใช้ ด้านในก็จะมีการบุไนลอนอยู่อีกนะครับ แบบนี้แล้วก็ข้างบนนี้จะเห็นว่ามี เป็นห่วงนะครับ เอาไว้เกี่ยวกุญแจบ้านนะครับ ถ้าเราใช้งานเป็น day pack ก็สามารถจะเกี่ยวกุญแจบ้านกุญแจรถ แล้วก็รูดซิปปิดแบบนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานก็แค่รูดเปิดนิดเดียวแล้วก็เอามือล้วง หยิบออกมาแล้วปลดล็อกออกได้นะครับ สะดวกขึ้นไม่ต้องมาล้วงมันถึงข้างล่างนะครับ ส่วนฝานี่ก็เปิดอ้าได้สุดเลยแบบนี้นะครับ ก็เป็นทรงแบบมันเป็นทรง clamshell นะทรงหอย แบบนี้นะครับ นี่คือกระเป๋าด้านหน้า เราปิดซิปไปนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณด้านข้างก็จะมีตัว fastener หรือตัว buckle นะครับ ตัวล็อก ในกรณีที่เราใช้งานกับกระเป๋าที่มีความ เล็กแบบนี้นะครับ แล้วเราจะขยายความกว้างของเขานะครับ เราก็สามารถจะปรับ buckle นี้ให้อ้าออกนะครับ เพื่อตัวกระเป๋าเนี่ยจะขยาย บริเวณด้านบนกับด้านตรงกลางออกเนี่ยตรงนี้ก็ขยายได้นะครับ นี่มันจะยืดได้ออกประมาณนี้นะครับ 12 ลิตรเนี่ยคือ ช่องหลักเท่านั้นนะครับ ด้านข้างเองก็จะมีช่อง webbing นะครับ ซึ่งช่อง webbing นี้นะครับก็ ออกแบบมาให้ติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ ผมมาเสียบปากกาเสียบอะไรแบบนี้ด้านข้างนะครับ แล้วก็ อันนี้ติดตั้งตัวเป็นคลิปล็อกแบบนี้ สามารถจะเกี่ยวอุปกรณ์อื่นๆ เช่นผมมีหมวก แคปนะครับแบบนี้ใช้งานจะตากหมวกบางทีร้อนๆนะครับขี้เกียจจะใส่ก็ห้อยไว้อย่างนี้ได้นะข้างๆไม่หายหรือว่าจะห้อยถุงมือก็ได้นะครับ เป็น tactical glove อะไรอย่างเงี้ย ได้นะครับห้อยถุงแกงถุงขนมก็ได้นะ เคยใช้งานแบบนั้นมาแล้วนะครับ อันนี้ติดเพิ่มเข้าไปทีหลัง นะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ มี webbing เหมือนกัน 2 แถว 3 ช่องเหมือนกัน ประมาณ 2 ช่องครึ่งนะ ก็ห้อยได้นะครับ แล้วตัว buckle นี้ก็ ทำหน้าที่ รัดให้กระเป๋าเนี่ยแฟบลงในกรณีที่เราไม่อยากจะใช้งานมันให้มันพองนะเราก็ดึง รูดแบบนี้นะครับ ตัวกระเป๋าเองก็จะถูก compress หรือถูกบี้นะครับให้มันมีความ แบนนะครับ แล้วก็แนบกับหลังเรามากขึ้น ส่วนช่องหลักนะครับ ก็จะมี zipper pull เหมือนกันนะครับ เราลองรูดมา มันจะสังเกตดูว่ามันจะรูดได้แค่ตรงนี้นะครับ มันจะลงมาไม่ถึงนี้นะ คือเปิดเอาของนะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้สามารถจะใส่ของได้เยอะแยะเลยนะครับ 12 ลิตร อันนี้ผมใส่เปล Grand Trunk นะครับ เป็น Trunk Tech ใส่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ มีสายเปลนะครับ EMO นะครับ แล้วก็สามารถจะใส่ขวดน้ำนะครับได้ด้วย ข้างในนะครับจะมีช่อง อีกอยู่อีก 2 ช่องนะครับถ้าไม่นับช่องหลักเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัว buckle นี้ให้เห็นนะครับ อาจจะเป็นการรีวิวที่ดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้รีวิวบนโต๊ะเนาะ นะครับ ข้างในนี้ก็จะมี เป็นกระเป๋าตาข่ายอยู่ข้างในแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่กระเป๋าตังค์ใส่แว่นใส่อะไรอย่างนี้นะครับ เล็กๆที่สามารถจะล้วง หยิบใช้งานได้นะครับ จากข้างบนแบบนี้นะครับ เห็นของข้างในบางทีมีทิชชู่เปียก มียาดม มีเหรียญก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับข้างบน แล้วก็ช่องหลักก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ใหญ่เลย ส่วนข้างในจะมีรูนะครับ ระบายน้ำอยู่ นี่นะครับ ตรงก้นก็จะเป็นรูระบาย 1 รูนะครับสำหรับบางทีเวลามีน้ำหกในกระเป๋าหรือว่าลุยตากฝนอย่างเงี้ยน้ำก็จะระบายลงด้านล่างนะครับ ไม่ขังอยู่ในกระเป๋า แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมีช่อง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นถุงนะครับ แล้วปรับกระชับได้ด้วยการดึงยางยืด อันนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่เอกสารนะครับแล็ปท็อป MacBook เล็กๆนะครับ เสียบเข้าไปได้ แล้วก็ช่องนี้จะมีท่อนะครับด้านบนไม่ใช่ท่อมีช่องนะครับด้านบน อันนี้เอาไว้เกี่ยว water pack นะครับ เป็นกระเป๋าเป้น้ำนะครับ เกี่ยวเข้าไว้แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้ มันก็เลยทำให้ตัวเป้น้ำไม่ไปกระแทกกับช่องหลักข้างในกับของที่อยู่ตรงข้างในนะครับ แล้วก็จะมีช่องให้สายยางดูดน้ำเนี่ยแหย่ขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วเราสามารถจะ อ้อมขึ้นมาบริเวณสายสะพายไหล่ นอกจากนั้นตรงนี้ก็จะมีหูหิ้วด้วยนะครับ ส่วนสายสะพายก็เป็นสายสะพาย ที่เป็นทรงโค้งตามไหล่นะครับ แล้วก็จะมี webbing เย็บไว้นะครับ สามารถจะติด กระเป๋าอะไรเล็กๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี chest strap ก็คือเป็นสายรัดหน้าอกนะครับ มีมาด้วยนะ ก็เป็น buckle แน่นๆเลยนะครับ แบบนี้เลื่อนตำแหน่งบนล่างได้นะครับ แล้วก็สายเองก็จะมีตัว fastener เนาะแบบว่าปรับกระชับนะครับรูดเพื่อให้มันแน่นหรือว่าจะคลายนะครับ ก็ได้นะครับ ปรับง่ายมากนะครับ เวลาสะพายอยู่ก็ปรับได้เลย แล้วก็ตัวสายสะพายก็จะมี บุนิ่มๆนะครับแบบนี้มา กันเจ็บไหล่เนาะแล้วก็ตรงหลังเองก็จะมี insert เป็นฟองน้ำนะครับกันเจ็บหลังแล้วแบ่งเป็น2ฝั่งสองฝั่งแบบนี้ ให้มันห่อตามหลังเรานะครับ เวลาเราสะพาย ส่วนด้านล่างเองนะครับ ก็จะมี buckle อีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น buckle 2ตัวนะครับ อยู่ข้างล่าง เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์อะไรที่เราจะไว้ข้างนอกนะครับ ห้อย ตรงนี้ที่เป็นสีดำนี้จะเป็นวัสดุคล้ายๆยางนะครับ เป็น Hypalon หรือเป็นอะไรเนี่ยซึ่งมันมีความทนทานต่อการเสียดสี แบบนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำแพยางนะครับ แพสะเทินน้ำสะเทินบกอะไรแบบนี้หรืออุปกรณ์เกียร์บางอย่างที่ต้องการกันน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ทนแล้วก็หนานะ ผมใช้มาประมาณ 3 ปีนี้คือมีรอยถลอกตรงมุมนิดเดียวแค่ตรงนี้นะครับ แค่นี้เลยนะครับ ตรงอื่นไม่มีการตำทะลุหรือไม่มีการขาดรั่วเลยไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีสายรัดเอวนะครับ หรือว่าเป็น belt นะครับ ซึ่งก็ผมก็ซ่อนไว้ข้างในแบบนี้นะ นี่นะซ่อนไว้ข้างล่างเพราะมันเกะกะ ก็รัดเอวนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานปีนป่าย หรือว่าเดินแล้ววิ่งนะครับ ต้องการให้กระเป๋าแนบกับหลัง โดยส่วนตัวแล้วผมชอบกระเป๋าใบนี้มากเลยนะครับ มันเป็นกระเป๋าที่น้ำหนักไม่เยอะนะครับสะพายสบายมากๆเลย แล้วก็ สีของเขาเนี่ยผมเลือกมานี้เป็น Coyote Brown คือมันจะเป็นสีของน้ำตาล ซึ่งเวลาเลอะ เปื้อนฝุ่นเปื้อนคราบสกปรกมันจะไม่ค่อยเห็นเนาะถ้าเป็นสีดำมันจะขาวๆนะครับ แล้วก็ในซีรีส์เขาจะมีสีอื่นให้เลือกอีก อย่างเช่น Digital Camo ที่เป็นลาย Marpet Woodland Marpet นะครับสีเขียวดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะมีลาย Three Color นะครับเป็นสี พรางทะเลทราย 3 สีนะครับ เป็นสีออกแบบสีแทนจางๆ แล้วก็มีเป็นริ้วๆนะครับ ด้วยนะครับดำแล้วก็มาเป็นสีนี้ 4 สีนะครับ ส่วน Multicam เนี่ยผมยังไม่เห็นนะ อาจจะมีมาในอนาคตหรือว่าไม่มีผมก็ไม่ทราบนะครับ นี่เป็นเป้ Backpack Daypack EDC ที่ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ สบายสบายมากเลยเวลาใช้งานสะพายใช้งานในเมืองนะครับ หรือว่าเวลา วันเบาๆ เวลาเดินเที่ยวป่านะเที่ยวเกาะก็ใส่อุปกรณ์ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ใส่ลูกวอลเลย์บอลได้นะ ถ้าอ้าดีๆนะครับ ใส่ได้อยู่นะ อ้าดีๆ แล้วพยายามยัดแต่ลูกบาสน่าจะใหญ่ไป 12 ลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรีวิวแบบสั้นๆ เรื่องเสียงเรื่องสีแสงนะครับ อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าสีมันเพี้ยนนะครับจาก background ที่เป็นสีเขียว เพราะปกติผมใช้ background สีดำแต่ว่าก็นี้ก็เป็นรีวิวอุปกรณ์ EDC หรือว่า กระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะมีรีวิวกระเป๋ามาอีกเรื่อยๆนะ เพราะว่ามีกระเป๋าอีกหลายใบเลยที่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซื้อใหม่แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวอย่างเช่น Triple Odd Design นะครับ หลายใบเลยนะครับ แล้วก็จะมี Gregory อีกหลายใบด้วย ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า นี่เป็น EDC ได้นะครับ แบบนี้นะ ใส่ไฟฉายใส่ปืนได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.